สวัสดีค่ะ วันนี้ Fliptable จะมาแนะนำตัวช่วยดีๆ ที่ช่วยให้ชีวิตของเพื่อนๆง่ายขึ้นอีกแล้วนะคะ กับเครื่องกรองน้ำดื่มติดหัวก๊อก Brita รุ่น On Tap ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยรีวิวเหยือกกรองน้ำของ Brita ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับตัวนี้มาลองใช้งานดูค่ะ ต้องบอกเลยว่าสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ เพราะตัวนี้เราสามารถเปิดน้ำจากก๊อกโดยตรงเพื่อดื่มได้เลยค่ะ มาเริ่มแกะกล่องเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเจอกับคู่มือการติดตั้งค่ะ ซึ่งค่อนข้างจะทำตามได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยที่เขาเนี่ยจะเน้นรูปภาพนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่อธิบายแบบเข้าใจง่ายค่ะ ถัดมาก็จะเจอกับเครื่องกรองนะคะ พร้อมกับไส้กรองหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็ข้อต่อไซส์ต่างๆนะคะ โดยที่เขาจะให้มาหลายๆขนาดค่ะ ให้พอดีกับขนาดของก๊อกน้ำค่ะ ก่อนติดตั้งเราจะใช้เหรียญหมุนที่ช่องใส่แบตเตอรี่นะคะ ด้านซ้ายของตัวเครื่อง จากนั้นเนี่ยจะทำการลอกสติกเกอร์ที่แบตเตอรี่ออกค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่เพื่อเริ่มต้นการใช้งานค่ะ สำหรับการติดตั้งนะคะ เราแค่ถอดหัวกรองเดิมนะคะ ที่ติดมากับตัวก๊อกเนี่ยออกก่อนค่ะ จากนั้นก็ถอดฝาเกลียวสีขาวออกจากด้านบนของเครื่องกรองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือกไซส์ข้อต่อที่พอดีกับหัวก๊อกค่ะ แล้วก็ถอดยางรองสีดำออกค่ะ จากนั้นนะคะนำฝาเกลียวสีขาวใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็นำข้อต่อใส่เข้าไปกับหัวก๊อก แล้วก็ไขให้แน่นเลยค่ะ สุดท้ายนะคะนำเครื่องกรองใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ขันเกลียวสีขาวนะคะ หมุนเพื่อล็อกตัวกรองค่ะ หลังจากที่ติดตั้งเครื่องกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้หมุนฝาช่องใส่ไส้กรองออกค่ะ แล้วก็นำไส้กรองที่แถมมาเนี่ยใส่เข้าไปปิดฝาล็อกให้เรียบร้อยค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้เรากดปุ่มด้านซ้ายเพื่อรีเซ็ตตัวเลขจำนวนลิตรของน้ำค่ะ ที่จะโชว์บนหน้าจอให้เป็นค่าเริ่มต้นค่ะ ไส้กรองหนึ่งชิ้นเขาจะสามารถกรองน้ำดื่มได้ถึงหกร้อยลิตรเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเทียบกับปริมาณน้ำที่เราดื่มวันละประมาณสองลิตรนะคะ ตัวเลขในหน้าจอจะโชว์ขึ้นอัตโนมัตินะคะ เฉพาะเวลาที่เราใช้โหมดน้ำดื่ม แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆขณะที่เราใช้ค่ะ ดังนั้นเราจะสามารถทราบได้ตลอดเลยนะคะ ว่าจำนวนน้ำเนี่ยเหลือกรองได้ทั้งหมดกี่ลิตรค่ะ แล้วก็ควรซื้อไส้กรองมาใหม่เมื่อไหร่ แล้วก็ควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ และนอกจากโหมดการกรองน้ำดื่มแล้วนะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้แบบง่ายๆนะคะ แค่ปรับคันโยกด้านข้างค่ะ โดยเครื่องกรองน้ำนะคะ สามารถใช้งานได้อีกสองโหมดค่ะ โหมดแรกคือโหมดน้ำประปานะคะ แบบพ่นเป็นฝอย โหมดนี้จะทำงานคล้ายๆกับฝักบัวเลยค่ะ ให้น้ำเนี่ยลงมาแบบเป็นวงกว้าง แล้วก็ใช้กับการล้างผักผลไม้ค่ะ โหมดที่สองเป็นโหมดน้ำประปาแบบทั่วไปนะคะ น้ำก็จะไหลเป็นเส้นเดียวแบบปกติที่เราใช้งานกันค่ะ เหมาะกับการล้างมือหรือว่าใช้งานทั่วๆไปค่ะ สำหรับโหมดน้ำดื่มนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ชินกับการเปิดก๊อกใส่แก้วแล้วก็ดื่มเลย แต่ว่าเครื่องกรองตัวนี้สามารถกรองน้ำได้ถึงสามขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกคือ Ion Exchange Fiber นะคะ ขั้นตอนนี้จะกรองโลหะหนักแล้วก็สารตะกั่วค่ะ ขั้นตอนที่สองคือ Activated Carbon ขั้นตอนนี้จะกรองรสกลิ่น คลอรีน แล้วก็สารพิษทำให้น้ำมีรสชาติที่ดีค่ะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือ Hollow Fiber Membrane ค่ะ กรองไมโครพลาสติก แบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบ ก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ว่ายังเก็บแร่ธาตุที่จำเป็นไว้ให้ด้วยนะคะ เช่นแคลเซียมหรือว่าแมกนีเซียมค่ะ สำหรับรสชาติของน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วนะคะ สำหรับเราเนี่ยรู้สึกว่ารสชาติคล้ายๆกับน้ำต้มไม่มีรสไม่มีกลิ่น สามารถดื่มได้เลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรนะคะ ถ้าเทียบกับน้ำดื่มขวดบางยี่ห้อเนี่ยแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ ถือว่ารสชาติดีมากๆสำหรับข้อสรุปของเครื่องกรองน้ำติดก๊อก brita รุ่น On Tap นี้นะคะ หลังจากที่เราได้ใช้งานมา สอง อาทิตย์เนี่ย เราได้ข้อสรุปว่าเจ้าตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนปกติเลยที่ต้องการจะซื้อน้ำดื่มนะคะ แต่ว่าไม่อยากขนหรือว่าแบกของหนักๆ หรือว่าใครที่อยากได้เครื่องกรองน้ำไว้ใช้งานนะคะ แต่ว่าไม่สามารถติดตั้งได้ด้วยข้อจำกัดต่างๆ เช่นไม่อยากที่จะเจาะผนังหรือว่าเจาะซิงค์นะคะ คิดว่าเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะ น่าจะตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะ เปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายค่ะ แล้วก็ใช้งานได้แบบสะดวกเลย เปิดก๊อกแล้วก็ดื่มน้ำนะคะ หรือว่าเราจะกรองน้ำใส่ขวดไว้ดื่มระหว่างวันก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะคะ เช่น infused water เนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เราก็สามารถหั่นผลไม้ที่ชอบลงไปค่ะ เปิดก๊อกใส่น้ำค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้เลย ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ สุดท้ายนะคะ เรื่องของราคาค่ะ เครื่องกรองน้ำติดก๊อก brita รุ่น On Tap นะคะ ราคาอยู่ที่
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ถ้าใครที่ใช้จนครบ หกร้อย ลิตรแล้วนะคะ แล้วอยากจะซื้อไส้กรองเปลี่ยน หนึ่ง ชิ้นเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ โดยถ้าเราคำนวณจากการซื้อน้ำดื่มขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่ง แพ็ค หก ขวดแล้วเนี่ย จะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทค่ะ เราต้องซื้อทั้งหมดใน หกสิบหก แพ็คเลยนะคะ ถึงจะเท่ากับ หกร้อย ลิตร คิดเป็นเงินอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ LAZADA Shopee เลยค่ะ หรือว่าใครอยากไปลองสินค้าจริงก่อนนะคะ ก็สามารถไปลองได้ที่ Central แล้วก็ Home Pro ค่ะ วันนี้ Fliptable นะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าชิ้นนี้นะคะ แล้วไปติดต่อสอบถามกับทางแบรนด์เนี่ย อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Fliptable นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ทาง Fliptable ด้วยนะคะ